สวดับฝันพิธาเปิดทางพลิกขั้วนะครับตั้งรัฐบาลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากการเลือกเมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้คุณพิธาไม่สามารถที่จะเป็นนายกนายกรัฐมนตรีได้เนื่องจากไม่ผ่านด่านของสวก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกคนนะครับบอกว่าเปิดทางที่จะพลิกขั้วรัฐบาลคำถามคือทำไมจะต้องไปพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลครับถ้าวันนี้นะครับทั้งพรรคทั้งหมดนะครับที่จับมือกันไว้สามร้อยสิบสองเสียงไม่จำเป็นจะต้องแยกออกจากกันครับโหวตไม่ผ่านก็โหวตต่อไปเรื่อยๆให้มารู้ไปสิครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่พลิกขั้วและไปจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลเท่ากับว่าเรายอมรับให้นะครับ การสืบทอดอำนาจของรัฐประหารซากของรัฐประหารกลับมามีอำนาจอีกครั้งแบบนั้นประชาชนจะยอมหรือครับทุกคนจะยอมหรือครับหรือว่านักการเมืองจะยอมหรือครับก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับประชาชนอย่างผมย้ำนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมและในความคิดของผมเองว่านะครับ ในการที่วันนี้ถ้าจะต้องพลิกขั้วไปจับตั้งรัฐบาลเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าไปได้ผ่านไปได้เนี่ยโดยการไปยินยอมนะครับให้ฝ่ายรัฐประหารหรือซากรัฐประหารหรืออำนาจของรัฐประหารนะกลับเข้ามามีอำนาจด้วยแล้วสุดท้ายประเทศจะเดินไปยังไงจะเพศเดินต่ออย่างสง่างามได้ไงและหลายๆอย่างจะกลับคืนมาสู่ประชาชนได้ไงเพราะอะไรครับ เพราะวันนี้รัฐธรรมนูญที่นะครับซากรัฐประหารเนี่ยกำหนดและก็ได้สร้างเงื่อนไขเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันต้องได้ฝ่ายประชาธิปไตยที่เต็มรูปแบบเข้าไปแก้ไขเข้าไปปรับปรุงเข้าไปอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้บอกได้เลยครับว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าที่วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับเปลี่ยนขั้วไปนะครับแล้วก็ไปจับมือกับฝั่งนู้นซึ่งเป็นซากรัฐประหารซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับต้องการกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องขัดขวางทุกวิถีทางถ้าอย่างน้อยเขามีอำนาจอยู่ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการที่นะครับมันเปิดเกมแบบนี้เราก็ต้องเปิดเกมเกมกลับครับสามร้อยสิบสองเสียงซึ่งแน่นอนครับว่าอาจจะมีการสมมุติว่าการโหวตคนเดียวไม่ ไม่ผ่านสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่อยากที่จะรอนานก็คือทำให้เลือกตั้งใหม่ครับก็ทำไงครับก็ในการเสนอชื่อนายกเราสามารถเสนอใครก็ได้ถูกต้องไหมก็ฝ่ายรัฐบาลเรานี่แหละสามร้อยสิบสองเสียงนะครับเอาพรรคนี้เสนอชื่อ ฝั่งเราอีกพรรคหนึ่งก็เสนอชื่อฝั่งเขาเลยครับแล้วก็มาให้โหวตถ้าโหวตไม่ได้ทั้งสองคนก็ให้มารู้กันไปเลยครับเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่านะครับสวเองเนี่ยนะครับจะตั้งป้อมนะครับที่ขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนหรือเปล่าเพราะดูลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยนะครับ พยายามทำทุกวิถีทางและตอนนี้นะครับก็จะต้องรอดูนะครับว่าสวเองบอกว่าไม่อยากจะใช้อำนาจของตัวเองในการโหวตเลือกนายกซึ่งแน่นอนครับงดออกเสียงนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนและก็ที่ไม่เข้าประชุมอีกสามสิบกว่าคนซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าวันนี้สวจะต้องการปิดสวิตช์ตัวเองนะครับก็ต้องนะครับทำการยอมรับในการแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองเพราะมาตราสองเจ็ดสองมันมีอำนาจให้มีการโหวตเลือกนายกได้ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะใช้อำนาจของคุณในการโหวตเลือกนายกเพื่อความสบายใจของคุณคุณก็แก้ไขมาตราตรงนี้สองเจ็ดสองทุกอย่างจะได้จบสวจะได้ไม่ต้องเข้ามายุ่งกับการโหวตนายกแล้วสวเองบอกว่าถ้าเกิด โหวตเลือกนายกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าสวต้องรับผิดชอบถ้าแบบนี้คุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะครับถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับคุณไม่ต้องการนะครับสุดท้ายเวลายื่นมาเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้มาตราสองเจ็ดสองให้แก้ไข สวเองก็ไม่ยอมแก้ไขเพราะว่าไม่ยอมที่จะเพราะว่าการจะแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองต้องใช้สวแปดสิบสี่คนแต่ถ้าไม่ยอมก็แสดงว่าสวเองเองนะครับต้องการจะมีอำนาจต้องการจะสืบทอดอำนาจและต้องการจะมีอำนาจไว้ของตัวเองแต่การที่มาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะอ่าไม่อยากจะใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกนายกเนี่ยมันแค่สิ่งโกหกหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็ผมก็วิเคราะห์ตามนี้แหละครับตามข้อมูลที่ออกมานะครับสวดับฝันพิธานะครับเปิดทางพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลการเมืองไทยมาถึงจุดพีคและจุดเปลี่ยนหลังจากหลังผ่านการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ผ่านมาแล้ว สอง เดือนเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ชัดเจนและแนวโน้มการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทิมพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนะครับได้จบลงไปในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ หลังจากเสียงโหวตในที่ประชุมร่วมสภาที่มีทั้งสสและสวได้เสียงไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมสภาโดยสวไม่ได้โหวตให้เพราะปัจจัยหลักไม่ยอมถอยนะครับตอบปมร้อนในเรื่องของมาตราแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรานะครับหนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงคดีต่างๆของนายพิธายังมีความคลุมเครือนะครับโดยล่าสุดนะครับโดนเพิ่มอีกหนึ่งคดีสดๆร้อนที่ศาลรัฐธรรมนูญรับปมร้องนะครับปมพิธาและก้าวไกลเสนอร่างพรบนะครับแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศเพื่อยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามประมวลกฎตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่เคสนี้อาการหนักเพราะจะมีนักร้องมายื่นให้ยุบพรรคตัดสิทธิทางการเมืองนะครับ กรรมการบริหารพรรคนะครับกรรมการบริหารพรรคเนี่ยสิบปีต่อไปหากถูกตัดสินว่าผิดจริงทำให้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางการเมืองฉากต่อไปของพรรคก้าวไกลเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคอนาคตใหม่หรือไม่ ถือเป็นการต่อยอดเพิ่มเติมจากคดีนะครับถือหุ้น ไอ ที วี ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติส่งให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของพิธาริมเจริญรัตน์นะครับสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ประกอบมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บหก หรือไม่ จากเหตุนี้นะครับจากเหตุมีชื่อนะครับถือครองสื่อบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นหรือไม่ วันนี้สถานสถานะของพิธาย่ำแย่นะครับคดีผลคดีพันรอบตัวนะครับจนผลการโหวตนายกรอบแรกฝันค้างไปไม่ถึงดวงดาวและยังต้องมานั่งรุ้นรายวันว่าจะถูกสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่สสเมื่อไหร่เพราะมีศาลตั้งต้นส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญได้รับไม้วินิจฉัยไปแล้วนะครับหากพิธาเจอคำสั่งฟ้าผ่าให้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสก่อนการโหวตนายกรอบสองในวันที่สิบเก้านี้ทำให้พรรคก้าวไกลที่มีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงหมดตัวเล่นเพราะไม่มีรายชื่อนายกสำรองและสำคัญตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมก็ต้องถอยให้กับพรรคเพื่อไทยพรรคอันดับสองที่มีนะครับเสียงสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงขึ้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนทันทีรวมถึงอาจจะต้องเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกมาเป็นพรรคเพื่อไทยเสียนิดเศรษฐาทวีสินเต็งหนึ่งนะครับในการโหวตนายกรอบสองเนี่ยนะครับที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำอาจส่งผลให้ดีลตั้งรัฐบาลแปดพรรคร่วมสั่นคลอนเพราะถ้าพรรคเพื่อไทยยังจับมือกับพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมชะตากรรมนะครับคะแนนเสียงก็ไม่ต่างจากพรรคก้าวไกลในรอบแรกเพราะสสยังไม่ไว้วางใจหากมีพรรคก้าวไกลที่ไม่ยอมลดเพดานเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองลงก็สอกเขารางว่าจะไม่สนับสนุนของคนพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน ถ้าพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลแล้วให้ได้เสียงของสวที่จำเป็นจะต้องแยกร่างออกมาพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลกับ อดีตพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอาทิพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มีพรรคสวเป็นต้นทุนนะครับเพราะสามปตั้งสวชุดนี้ขึ้นมากับมือดิวดิวร่มนะครับส่งผลให้พรรคก้าวไกลไทยสร้างไทยไปเป็นฝ่ายค้านอย่างแน่นอนส่งผลให้บรรดากองเชียร์ด้อมส้มอกหักผิดหวังเมื่อพิธาตกสวรรค์ไปไม่ถึงนะครับไทยคู่ฟ้านะครับตรงนี้อาจจะเป็นการจุดชนวนมวลชนลงถนนวนลูปการเมืองไทยที่สกัดไม่พ้นกับความขัดแย้งเหมือนเดิมถ้ารุนแรงขึ้นก็จะกลายเป็นการฝักมือเรียกรัฐประหารสุดท้ายก็หนีไม่พ้นวงจรอุบาทซ้ำซากต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าสมมุติว่านะครับคุณพิธาโดนสอยจริงๆแล้วคุณพิธาโดนคดีฟาร์มแล้วไม่สามารถที่จะเป็นแคนดิเดตนายกได้อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ขอให้เพื่อไทยเองนะครับก็ยังจับมือและยึดมั่น ที่จะจัดตั้งรัฐบาลโดยมีก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ผมว่าโอเคทุกอย่างเห็นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยจะต้องการจัดตั้งรัฐบาลแล้วทางสวเองนะครับหรือทางฝั่งนู้นเองบอกว่าถ้าเกิดจะให้ผ่านต้องไม่มีก้าวไกลนะครับ ร่วมรัฐบาลเพราะถ้ามีก้าวไกลร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองคำถามนะครับว่าวันนี้ถ้าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก้าวไกลจะเสนอมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้หรอครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับสสนะครับสามารถเข้าชื่อและเสนอมาตรา การแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลแต่จะผ่านหรือไม่ผ่านจะอะไรหรือไม่อะไรอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดเพื่อไทยเองนะครับนะครับใช้ข้ออ้างตรงนี้นะครับบอกว่าต้องการให้ประเทศไทยเดินต่อไปได้ต้องการให้ทุกอย่างมันเดินต่อไปได้โดยที่ไปจับมือกับฝ่ายที่เป็นนะครับซากรัฐประหารหรือที่สนับสนุนรัฐประหารแล้วจับมือแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลผมว่านะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าประชาชนส่วนหนึ่งและอาจจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยที่จะไม่พอใจกับเรื่องนี้แต่ถามว่าถ้าจะมีการลงถนนไหมไม่จำเป็นต้องลงถนนครับไม่จำเป็นต้องลงถนนครับถ้าเขาอยากจะทำอย่างนั้นก็ปล่อยเขาไปแล้วอีกสี่ปีข้างหน้าหรือยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะครับประชาชนจะเป็นคนจัดการสั่งสอนเองเพราะว่าการวันนี้ถ้าเกิดใช้ความรุนแรงแล้วเขาเรียกว่าอะไรไปลงถนนไปประท้วงหรือไปอะไรเงี้ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอย่างที่บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นสุดท้ายแล้วรัฐประหารก็กลับมาถ้ามีการทำอย่างนั้นเกิดขึ้นจริงๆแนะนำให้ประชาชนทุกคน นะครับยอมรับความจริงแล้วก็นะครับดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไปรออีกสี่ปีข้างหน้าไม่นานหรอกครับแค่สี่ปีนะครับไม่นานหรอกครับแค่สี่ปีเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นหรืออาจจะไม่ถึงสี่ปีเขาอาจจะมีการแตกคอกันก่อนหรืออะไรกันก่อนก็แล้วแต่เนี่ยครับเมื่อทำการยุบสภาเราเลือกตั้งใหม่คราวนี้แหละครับประชาชนก็จะใช้สิทธิ์ของตัวเองเต็มที่เราเลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายไปเลยถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆและผมก็หวังว่าพรรคเพื่อไทยคงจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าเชื่อเถอะครับว่าถ้าเขาต้องการเหตุผลว่าเอ้ยยังไงก็แล้วแต่ถ้าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลได้ต้องไปจับมือกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแบบนี้แสดงว่าเขานะครับต้องการที่จะให้นะครับพวกที่รัฐประหารที่มาจากคณะรัฐประหารเนี่ยเป็นทายาทของรัฐประหารหรือพวกที่สนับสนุนรัฐประหารเนี่ยมามีอำนาจส่วนหนึ่งนะครับก็คือเอาง่ายๆมามีอำนาจครึ่งหนึ่งนะครับเพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับจากที่เราประชาชนที่เราทุกคนรับรับรับรู้กันเนี่ยว่าวันนี้นะครับพวกคนที่นะครับทุจริตคอร์รัปชันโกงกินเนี่ยนะครับไม่อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลได้เลยเหตุผลเพราะอะไรครับถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลพวกเขาจะโกงจะกินได้ยากและนะครับจ่ายเงินใต้โต๊ะได้ยากเพราะอะไรครับเพราะก้าวไกลเองนะครับจะนำข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้สื่อมวลชนให้สังคมและให้ประชาแล้วก็ให้ประชาชนได้รับทราบซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าทำแบบนี้พวกเขานะครับจะโกงกินไม่ได้นะครับจะโกงกินได้ยากมากนะครับและจะจ่ายเงินใต้โต๊ะหรือจะจ่ายเงินบนโต๊ะอะไรก็แล้วแต่จะยากลำบากเพราะสิ่งที่เขาต้องการคือแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องดูว่านะครับเพื่อไทยเองจะคิดยังไงและอะไรยังไงแต่ถามว่าวันนี้ถ้าเพื่อไทยจะจับมือ นะครับจับจับมือกับก้าวไกลแล้วก็ส่งนะครับ ส่งแคนดิเดตนายกของของเพื่อไทยไปนะครับก็ยินดีครับก็ยินดีแต่ถ้าแต่ถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับฝั่งนู้นแล้วบอกว่าใช้ข้ออ้างว่าเฮ้ยต้องการให้ประเทศชาติเดินไปได้ผมว่าก็อยู่ที่ประชาชนจะตัดสินใจนะครับแต่ผมบอกได้เลยครับว่าไม่ได้เป็นผลดีแน่นอนแต่เชื่อเถอะครับว่าวันนี้ฝั่งนี้นะครับจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกลนะครับที่จะส่งเป็นแคนดิเดตนายกเชื่อเถอะครับว่าทางสวนะครับเขาใช้อำนาจหน้าที่ของเขาเขาใช้อำนาจที่มีตามรัฐธรรมนูญหรือรัฐธรรมนูญที่กำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่านะครับจะต้องเป็นแบบนี้ในการขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนเพราะสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้ซากรัฐประหารให้ทายาทของรัฐประหารหรือให้คนที่สนับสนุนรัฐประหารเนี่ยเข้าไปมีอำนาจอย่างน้อยไม่ได้มีอำนาจเต็มแต่มีอำนาจสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนี่คือสิ่งที่พวกเขาคิดนี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการวันนี้นะครับทุกๆอย่างที่ออกมาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นแต่จุดประสงค์เดียวคือเขาไม่ต้องการให้ก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาลเพราะถ้าก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลพวกเขาจะโกงกินลำบากเขาจะจ่ายเงินใต้โต๊ะลำบากและพวกนายทุนทั้งหลายจะโดนกวาดนะครับและก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาทำไว้ทุจริตคอร์รัปชันต่างๆจะโดนหรือโดนดำเนินคดีทุกอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ทำตอนนี้น่าจะเป็นการสกัดกั้นเพื่อไม่ให้พรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ